ตอนที่ 3 เรื่องน่ารู้จากโรงพยาบาล
ครูใจดีครับ ตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนัง มีความสำคัญกับพวกเรามากหรือครับ ใช่แล้วจ้ะ เพราะว่า ตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง เป็นอวัยวะในการรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวของร่างกายเราจ้ะ ร่างกายมองเห็นภาพสิ่งต่างๆ โดยใช้ตาจ้ะ ส่วนหูเอาไว้รับรู้เสียงต่างๆ ที่เราได้ยิน จมูกของเรารับรู้ด้วยการดมกลิ่นต่างๆ รวมทั้งลิ้นที่ให้เรารับรู้รสชาติของอาหาร และสุดท้าย ผิวหนังรับรู้สี
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีหน้าที่รับข้อมูล มีอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นครับ ได้แก่ เมาส์ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ สแกนเนอร์ครับ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Input ครับ แต่ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ